เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
SUZUKI ERTIGA SUPER FLASH Deal รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่า เป็นเจ้าของในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท จากราคาเดิม เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ suzuki dot co dot th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ เริ่มปีใหม่กับทีมยอดเยี่ยมแห่งปี ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบห้า นักเตะสุดเทพที่จะเข้ามาเติมความแข็งแกร่งให้กับทีมของคุณ ร่วมโหวตได้แล้ววันนี้พร้อมกิจกรรมและของรางวัลอีกมากมาย เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ ในวิดีโอช่วงเช้านะครับของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเข้าสู่ปลายเดือนครับยูไนเต็ดมีเกมเมื่อคืนครับชนะฟูลแลมไป หนึ่งศูนย์ ครับได้ประตูชัยจากลิซานโดมาร์ติเนส เดี๋ยววันนี้มี สอง ส่วนมาฝากกันนะครับข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยรวมเองตั้งแต่คือวันก่อนที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ทำคลิปแล้วก็เนื้อหาหลังเกมด้วยนะครับนำมาฝากกันในวันนี้สรุปในช่วงเช้าท่านไหนเดินทางไปทำงานนะครับพักผ่อนช่วงเมื่อคืนน้อยหน่อยก็ขอให้สู้ๆครับเต็มที่หลังจากดูบอลมาแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพเรื่องฝุ่นกันด้วยนะครับอยู่ที่ภูมิภาคไหนทั่วประเทศทั่วโลกก็ขอส่งกำลังใจไปให้แล้วก็ช่วยกันเชียร์เต็ดกันต่อครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับไปดูหลังเกมกันก่อนนะครับแมนยูเต็ดเจอกับ ฟูลแลมซึ่งเป็นทีมที่อันดับเหนือกว่าพวกเขานะครับ ยูไนเต็ดเนี่ยก่อนเกมอยู่อันดับ สิบสาม นะครับถ้าชนะได้ก็จะขึ้นมาอันดับ สิบสอง แซงพาเลซขึ้นมาที่แพ้ในช่วง สามทุ่มนะครับแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดเป็น หนึ่งสอง ทำได้จริงๆครับก็แซงขึ้นมามี ยี่สิบเก้า คะแนนครับตอนนี้ยูไนเต็ดชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ สิบ จาก ยี่สิบสาม เกมนะครับยิงได้ ยี่สิบแปด เสีย สามสิบสอง ประตูได้เสียลบ สี่ อยู่ก็ตามเบรนท์ฟอร์ด อยู่คะแนนเดียวครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะลุ้นเลขตัวเดียวได้ถ้าเกิดชนะได้สัก สามสี่ เกมติดกันนะครับมีโอกาสจะขยับขึ้นไปอยู่ในโซนบนของตารางได้แต่ก็คงต้องรักษาความสม่ำเสมอเอาไว้ให้ได้ด้วยครับแมนยูไนเต็ดวางมาในเกมนี้เนี่ยก็เป็นขุมกำลังตัวจริงที่ดีที่สุดที่เท่าที่มีอยู่ครับของอโมริม สามประตูกลับมาใช้โอนาน่านะครับหลายๆคนอยากเชียร์ให้เอาไทเบนีลงแต่ว่าโอโมริมเลือกโอนาน่าวันนี้นะครับให้โอกาสอาจจะเป็นครั้งท้ายๆแล้วครับถ้าพลาดอีกก็มีโอกาสจะโดน drop เหมือนกันครับสามเซนเตอร์เดลิกแม็กควายแล้วก็มาร์ติเนสนะครับวิงแบ็กเป็นดาโลกับ มัสลวีครับดาโลเล่นขวามัสลวีเล่นซ้ายนะครับกลางบูโน่แฟนเดสกับอูกาเต้นะครับด้านบนอามัดกับกานาโชแล้วก็หน้าเป้าเป็นฮอยลุนนะครับ game plan วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีปัญหาอยู่หลายอย่างในเรื่องของวิธีการเล่นผมว่าโอโมริมคงรู้ว่ายูไนเต็ดมีจุดแข็งอะไรบ้างที่จะใช้ในเกมนี้แต่ว่า หลายคนทำไม่ได้ครับขอเอ่ยไปถึง ลาบูสฮอยลุนก่อนเลยครับเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ผิดหวังมากๆในเกมนี้นะครับสำหรับผมคือผมว่าเขาเก็บบอลได้น้อยมากใช้คำว่าบอล first touch หรือว่าการจับบอลเนี่ยไม่เดียวซะเลยเหมือนขาดความมั่นใจไปนะครับแผนของโอโมริมคือบางทีเขาจะวางบอลแนวลึกไปให้ฮอยลุนเนี่ยเป็นคนเก็บ นะครับพักบอลพิงบอลแล้วก็รอแจกจ่ายให้ปีกซ้ายขวาหรือว่าวิงแบ็กเติมรวมถึงคืนมาที่กองกลางเพื่อเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแต่ว่าพอฮอยลุนเก็บบอลไม่ได้เนี่ยวิธีการตรงนั้นก็หายไปครับทำให้กลางเนี่ยเจอกับภาระหนักเพราะว่าฟูลแลมเนี่ยโต้เป็นช่วงๆพวกเขาจะโต้มาทางฝั่งเดลิกกับดาโลอยู่บ่อยครั้งซึ่งเป็นฝั่งขวาของยูไนเต็ดและก็ฝั่งซ้ายของ ฟูลแลมนะครับมีแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายแล้วก็อีโวบี้ที่เติมขึ้นมาแทบจะผ่านตลอดครับทะลุขึ้นมาอยู่หลายครั้งจี้ใส่ดาโลผ่านดาโลมาก็เปิดเข้าข้างในแต่โชคดีที่แฮร์รี่แม็กควายนี่ครับ ช่วยไว้ได้เยอะในจังหวะสกัดสำคัญแล้วก็ป้องกันในกรอบผมว่าจริงๆแล้วแม็กควายเนี่ยเป็นกองหลังที่เหมาะกับตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางมากๆโดยเฉพาะจังหวะป้องกัน ในการเข้าทำนะครับเขาสามารถจะดักลูกกลางอากาศได้ชิงบอลแรกได้แล้วก็สูงใหญ่ทางบอลดีคือไม่ปล่อยให้ผ่านง่ายๆอันนี้จะเป็นตำแหน่งที่ทำให้เขา เล่นได้ดีครั้งหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับ เดลิกและมาร์ติเนสที่สกัดบอลแรกไว้ได้อยู่หมัดครึ่งแรกในยูไนเต็ด มีโอกาสยิงครั้งเดียวไม่ตรงกรอบเลยนะครับเป็นโอกาสที่ครั้งเดียวแล้วว่าฟูลแลมเนี่ยมีโอกาสต่อเนื่องห้าครั้งตรงกรอบไปสองซึ่งอาจจะยังยิงเบาอยู่นะครับแมนยูแต่ซื้อเกมรับในครึ่งแรกส่วนเกมรุกพอฮอยลุนเก็บบอลไม่ได้ก็ต้องพยายามขึ้นบอลด้วยด้านข้างกานาโชกับอามัดซึ่งวันนี้แบ็กสองฝั่งของฟูลแลมทำการได้ดีครับทั้งคาสตานแล้วก็ โรบินสันปิดอยู่เลยนะครับแทบจะขึ้นไม่ได้ต้องใช้มัสลาอุยกับดาโลขึ้นไปสอดซ้อนอยู่บางครั้งซึ่งมีแค่จังหวะที่ มัสลาอุยเติมขึ้นไปด้านซ้ายเนี่ยเปิดหักเข้าในมาแต่ไม่ได้จบเช่นเดียวกับดาโลที่ ทะลุขึ้นไปแล้วเปิดติดบล็อกก็ทำให้หลายๆคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าไอเดียการเข้าทำเนี่ยดูจะหมดมุกไปนะครับเพราะว่าไม่ค่อยหลากหลายเอาบอลเข้าไปในกรอบไม่ได้เช่นเดียวกันกลางเนี่ยอูกาเต้ต้องทำงานหนักในการสกรีนบอลเลยบอลจากบูโน่จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ในจังหวะให้บอลวันนี้ทำให้ครึ่งแรกเป็นยูไนเต็ดตื้นๆตันครับไม่เดียวซะเลยแต่ผมเห็นจุดจุดหนึ่งตั้งแต่ตอนพากย์ฟุตบอลเมื่อคืนแล้วผมคิดว่าลิซโรมาร์ติเนสเนี่ยฝากความหวังไว้ได้ในเรื่องของการออกบอลหรือว่าเป็นตัวที่ถูกตั้งบอลจากฝั่งซ้ายนะครับเขาจะเลือก เป็นเหมือนกลางตัวพิเศษอีกคนหนึ่งที่จะขึ้นมาเติมเกมแล้วก็คอย ออกบอลจากแนวหลังบางทีจะให้แนวลึกไปการนาโชมีออกหลังบ้างมีห่างตัวบ้างหรือบางจังหวะเลือกมาช่วยกับมาร์เซลอุยช่วยช่วยกับบูโน่ตรงกลางซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นอาวุธเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่โอมาริมคงจะเลือกแก้ไขปัญหาในช่วงเวลาที่กองกลางหรือว่าตัวรุกทำไม่ได้นะครับซึ่งมาร์ติเนสก็ สำคัญมากๆในช่วงนี้ในจังหวะที่ออกบอลสั้นสลับยาวและเรื่องของเกมรับเขาก็เหนียวแน่นด้วยมีจังหวะสำคัญอยู่หลายครั้งในจังหวะครึ่งแรกที่เป็นคนสกัดของ การเติมเกม ของสมิธโรนะครับ ครึ่งแรกยูไนเต็ด เจอความอึดอัดพอสมควรครับตรงกลางไม่สามารถขึ้นบอลได้เพราะว่าอูกาเต้กับบูโน่เนี่ยโดนปิดไว้จากห้าคนตรงกลางของ ฟูลแลมแล้วก็ด้านหน้านะครับมีลูคิชแล้วก็ซันเดอร์เบิร์กเนี่ยคอยตามติดโดยที่สามตัวบนอย่างอีโวบี้แฮร์รี่วิลสัน แล้วก็ ลาอูคิมิเนสเนี่ยคอยปิดพื้นที่ไว้นะครับส่วนด้านบนฮอยลุนเก็บบอลไม่ค่อยได้ ทำให้ขาดจังหวะในการขึงเกมต่อเนื่องเช่นเดียวกันบอลด้านข้างก็ยังไม่ทำงานก็เหลือแค่ต้องปรับแก้ว่าจะเล่นวิธีไหนในครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังมีจุดเปลี่ยนแปลงก่อนอย่างแรกก็คือแฮร์รี่วิลสันปีกขวาของฟูลแลมเจ็บไปมาโกซิวาก็เลยเลือกส่งอาดามาตอเร่ลงมาแต่พวกเขาไม่ได้ใช้อาดามาทางขวาในตอนแรกครับเขาไปใช้ทางฝั่งซ้ายแล้วก็ให้อโยบี้มาเล่นขวาซึ่งจุดนี้อมริมก็แก้ทันควันเลยนะครับเขาก็ขยับ มัสลอุยกลับไปขวาเหมือนเดิมแล้วเอาดาโลกลับมาซ้ายเพื่อเอานุสแซนเนี่ยมาตามไล่อาดามาที่เร็วและแข็งแกร่งมีความใหญ่ทะลุทะลวงได้ดีนะครับอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่มีการปรับแก้ก่อนก่อนที่อมริมก็จะปรับเหมือนกันคือเอาโยโรมาแทนเดลิกคอยซ้อนมัสลอุยไว้ในเซนเตอร์ด้านใน นะครับก็เป็นการแก้ช็อตต่อช็อตครับและก็ส่งผลต่อภาพรวมในเกมนี้นะครับโดยที่มีการขยับต่อเนื่อง โจชัวเซิร์ซีลงมาแทนฮอยลุนในช่วงเวลาเดียวกับที่โยโรลงมานะครับ ในช่วงหนึ่งชั่วโมงของเกมก่อนที่ลูดิโกมูนิสจะลงมาแทนโลคิมิเนสคนที่สองของฟูลแลมโดยรวมภาคของการครองบอลยูไนเต็ดครองบอลได้มากขึ้นนะครับเหลือจังหวะสุดท้ายที่จะเอาบอลเข้าไปในกรอบยังไม่ดีเท่าไหร่มีจังหวะที่อามัดเนี่ยลงมาล้วงต่ำเชื่อมบอลอยู่หลายครั้งฝั่งกานาโชก็พยายามที่จะทะลุทะลวงเข้าไปแต่ว่าส่วนใหญ่คาสตานยังสอดซ้อนไม่ได้ดีมีแอนเดอร์เซนอีกคนที่เป็นตัวด้านในเช่นเดียวกับลูคิชนะครับทำให้เกมเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดจังหวะจบสกอร์เท่าไหร่เป็นการครองบอลกลางสนามอยู่เป็นหลักแต่ฟูลแลมก็เหมือนเล่นรอจังหวะด้วยนะครับพวกเขาปล่อยให้แมนยูบุกเข้ามาแล้วก็พยายามจะรอโต้กลับเร็วจะให้อาดาม่าเนี่ยเป็นคนสร้างสรรค์เกมเจาะเข้าพื้นที่ของฝั่งนุสแซมมัสลุยแต่จุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับโมเรอูกาเต้เนี่ยบาดเจ็บไปจากจังหวะที่เข้าสกัดใส่อาดาม่าคอยเบรกเกมไว้แล้วเขาโดนใบเหลืองด้วยแต่ก็มาเจ็บจังหวะนั้นทำให้แมนยูเต็ดต้องส่งทวิคอลเยอร์ลงมาเป็นคนที่สามนะครับต่อจากโยโรแล้วก็เซิร์กซี คอลเยอร์เนี่ยคอยช่วยด่าน แรก ที่จะไปถึงนุสแซก่อนที่จะไปถึงโยโรนะครับมีอามัดช่วยอีกคนหนึ่งสี่คนซึ่งกลายเป็นว่าฝั่งเนี้ย เริ่มจะโดนเจาะมากขึ้นเพราะว่าอานาม่าจะทะลุทะลวงกับแอนโทนีโรบินสัน แต่การปกป้องในกรอบก็ช่วยไว้ได้เยอะครับโยโรที่ลงมาใหม่ยังสดเนี่ยเขาถนัดอยู่แล้วในจังหวะที่รอดักนะครับให้ผู้ล่ำทะลุเข้ามาและอ่านจังหวะชิงบอลซึ่งทำได้ดีครับดีกว่าตอนที่เขาต้องไปบีบข้างบนแล้วคอยฉกบอลหรือชิงบอลแรกซึ่งอันนี้จะเป็นจุดที่โยโรทำได้ดีเลยเป็นภาคเนื้อเกมที่ถนัดพอดีนะครับพอคอลเยอร์ลงมาเหมือนจะเป็นนักเตะนำโชคเลยนะครับพอคอลเยอร์ลงมาแทนอุกาเต้หลังจากนั้นแค่สองนาทีครับนาทีเจ็ดสิบแปดแมนยูเต็ดได้ประตูเลยนะครับจากพื้นที่ฝั่งซ้ายที่พยายามย้ำอยู่หลายครั้ง และก็เป็นสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายจริงๆที่สร้างโอกาสจนนำมาซึ่งประตูนะครับดาโลดันขึ้นไปชิดเส้นฝั่งซ้ายคืนย้อนมาที่บูโน่บูโน่ให้ตามช่องตามทางไปให้การาโชเดี๋ยววิ่งสอดซึ่งคาสตาลูกนี้เหม่อไปหน่อยครับหลุดตำแหน่งไปนิดนึงทำให้การาโชถึงบอลก่อนแล้วล็อกเข้าในมาพยายามจะจ่ายคืนย้อนมาให้โคเยอร์เนี่ยวิ่งเข้ายิงนะครับแต่ว่า โดนสกัดไว้โดยซันเดอร์เบิร์กและลิซาโดมาร์ติเนสที่ดันขึ้นมาช่วย จังหวะสองเนี่ยยิงฉลับเข้าไปนะครับเป็นบอลฮุกเสียบคาน แบบสวยงามก็ต้องบอกว่ามีโชคเล็กน้อยจังหวะยิงแต่ว่าก็ต้องชมไอเดียของยูไนเต็ดที่พยายามเข้าทำจนได้ประตูนะครับเกิดจากพื้นที่ฝั่งซ้ายที่การาโชเนี่ยสร้างโอกาสกับบูโน่ก่อนที่จะจบด้วยลิซาโดมาร์ติเนสนะครับนี่น่าจะเป็นเพียง สามถึงสี่ ครั้งเท่านั้นที่ยูไนเต็ดถึงเส้นหลังและก็ได้จี้เข้าในกรอบเขตโทษก่อนที่จะสร้างโอกาสได้และก็เป็นตรงกรอบครั้งแรกในเกมนี้เลยของยูไนเต็ดในจังหวะยิงนะครับนำมาซึ่งประตูแรกไปเลยในช่วงบีบหัวใจก่อนจะเข้าสู่สิบนาทีสุดท้าย หลังจากนั้นฟูลแลมก็ส่งอันเดรสเปร่าครับอดีตนักเตะยูไนเต็ดแล้วก็ทอมแคนนี่ลงมาเติมอาวุธด้านบนถอดสมิธโรกับลูคิชออกไป ขณะที่โอบลิมก็มีการปรับแก้เหมือนกันครับส่ง ไทเรลมาเลเซียแทนนุซามัสลุยมาเล่นแบ็คขวาเลยนะครับสำหรับมาเลเซียแล้วก็คอบบี้เมนูแทนกานาโชเลือกซื้อความสดของมาเลเซียแล้วก็การพาบอลขึ้นหน้าไปกับบอลได้ดีของเมนูนะครับมาเลเซียมาช่วยกับโยโรและก็อามัดรวมถึงคอลเยอร์ในการหยุดอาดาม่าแล้วก็อันโทนีโรบินสันขณะที่เมนูจะเป็นตัวทะลุทะลวงขึ้นด้านบนคอยโจมตีพื้นที่ฝั่ง ขวาของฟูลแลมนะครับแต่ช็อตที่น่าสนใจช็อตหนึ่งที่เป็นการเซฟ สามแต้มสำคัญของยูไนเต็ดไว้ได้เลยก็คือจังหวะที่ฟูลแลมนั้นเล่นลูกเตะมุมครับ แล้วมง สะบัดจากแอนเดอร์เซนเกือบเสียบเสาไกลแต่ว่าทอมมี่คอลเยอร์ที่คุมเสาอยู่ถอยมาด้วยปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยมมงสกัดทิ้งออกจากเส้นไปได้นะครับทำให้ยูไนเต็ดไม่เสียประตูตีเสมอครับ หลังจากนั้นก็มีโอกาสทองอีกครั้งหนึ่งของฟูลแลมจากจังหวะเก็บส้มหล่นของโรดริโกมูนิสตัวสำรองที่ลงมาแทน ลาอูคิมิเนสครับซึ่งแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยหันเจอบอล ได้รวดเร็วนะครับมาวิ่งบีบและทันทำให้มูนิสเลยยิงย่างข้ามคานไปก็นั่นคือโอกาสสำคัญสองครั้งที่ฟูลแลมพยายามจะเจาะเราเหลือเกือบตีเสมอได้นะครับ โจชัวเซิร์กซีที่ลงมาในครึ่งหลังก็ยังดูเงียบๆอยู่ไม่ต่างจากฮอยลุนครับจังหวะพักบอลเก็บบอลยังไม่ได้มีมากนักปัญหาของยูไนเต็ดก็คือเรื่องของกองหน้าตัวเป้าที่เป็นโจทย์ใหญ่ที่โอมริมต้องพยายามแก้เลยต้องยกระดับของคนที่มีอยู่ไปก่อนระหว่างที่จะรอซื้อใหม่นะครับจนถึงท้ายเกมแมนยูไนเต็ดเกือบปิดจ็อบลูกสองได้จากจังหวะที่ทะลุขึ้นมา ของคอบบี้เมนูนะครับอามัด เกี่ยวจังหวะต่อเนื่องได้และยิงเสียบเสาเข้าไปฉลับนิดนึงแต่ว่ามีโดนจับล้ำหน้าไปก่อนจังหวะที่สอดเข้ามาเก็บก่อนมาถึงจังหวะสุดท้ายนะครับทำให้ยูไนเต็ดต้องไปรับ ต่อเนื่องอีกแป๊บหนึ่งครับแล้วก็จบเกมไปด้วยชัยชนะ หนึ่งศูนย์ เกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดครับไอเดียการเข้าทำถือว่าไม่ค่อยเดียวซะเลยในจังหวะสร้างสรรค์โอกาสพื้นที่สุดท้ายในกรอบเขตโทษน้อยมากๆแต่ก็ได้เรื่องของเกมรับเข้ามาช่วยไว้ครับทำให้ยูไนเต็ดไม่เสียประตูแล้วก็เป็นจังหวะที่ป้องกันในกรอบได้ดีมากของแม็กควายเดลิกโยโรและก็มาร์ติเนสที่ช่วยกันนะครับรวมถึงแบ็กสองฝั่งครึ่งหลังเนี่ย ดาโลก็ดีขึ้นจากครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกก็อาจจะรั่วไปหน่อยโดนเจาะตลอดครึ่งหลังรุซามัสลุยอาจจะหมดแล้วก็ส่งมาเลเซียลงมาช่วยสอดซ้อนไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือการตรงทูบี้โคเยอร์ลงมาช่วยไว้ได้เยอะครับในพลังงานแดนกลางแล้วก็ช่วยกับอามัดพื้นที่กลางสนามนะครับก่อนที่จะเป็นมาร์ติเนสที่ยิงได้เฉียบคมมีส่วนกับสองประตูในสองเกมเลยนะครับเกมชนะเรนเจอร์เขาดันสูงขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็เปิดครอสให้บูโน่ยิงประตูชัยวันนี้ขึ้นมายิงลักษณะเดียวกันครับ แล้วก็จบสกอร์ให้แมนยูไนเต็ดได้ประตูที่ยอดเยี่ยมไป เป็นทีเด็ดเวลาที่กองหน้าหรือกองกลางทำไม่ได้ครับลิซานโด มาร์ติเนสยังช่วยไว้ในหลายๆเกมครับการเป็นตัวตั้งบอล เปลี่ยนจังหวะให้บอลแนวลึกเติมขึ้นมาลุ้นหน้ากรอบ นี่จะเป็นสิ่งที่ช่วยยูไนเต็ดได้ในช่วงเวลาคับขันนะครับก็หวังว่าลิซานโด มาร์ติเนสจะไม่เจ็บแล้วก็เล่นต่อเนื่องได้จนจบซีซั่นยูไนเต็ดเก็บคลีนชีทได้ในรอบกว่าเกือบสิบห้าเกมครับในทุกรายการครั้งสุดท้ายที่เก็บคลีนชีทได้ก็คือเกมเจอกับเอเวอร์ตัน ในศึกพรีเมียร์ลีกเดือนธันวาคมนะครับหลังปีใหม่หกนัดที่ผ่านมาชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มีชนะ อาร์เซนอลในฟุตบอล เอฟ เอ คัพชนะเซาท์แฮมป์ตันชนะเรนเจอร์ชนะฟูลแลมนะครับแล้วก็มีเสมอลิเวอร์พูลกับแพ้ไบรตันนะครับมาดูข่าวในทีมกันบ้างครับข่าวซื้อขายนักเตะมีมาฝากกันหนึ่งดีลนะครับ ก็ต้องบอกว่าแมนยูเต็ดยังมีโอกาสที่จะได้ พาทริกดอกูนะครับแบ็กซ้ายของเลเช่ สถานการณ์ยังคงเปิดกว้างในช่วงเวลาสัปดาห์สุดท้ายที่กำลังเหลืออยู่ข้อเสนอตอนนี้ที่ยูเต็ดยื่นเข้าไปเนี่ยใกล้เคียงกับที่เลเช่ต้องการแล้วนะครับยูเต็ด ยื่นเข้าไปล่าสุดคือสามสิบล้านยูโรนะครับเลเช่ต้องการสี่สิบล้านยูโรซึ่งเหลืออีกแค่สิบ ล้านยูโรเท่านั้น gap ตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่ห่างกันไปที่จะต้องคุยกันถ้ายูเต็ดปรับข้อเสนอเพิ่มเงินต้นอีกนิดนึงแล้วใส่ออปชั่นเข้าไปมีโอกาสจะปิดดีลได้นะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานว่ายูไนเต็ดยังไม่ยอมแพ้ในดีลครับข้อตกลงของโดกูเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปในการพูดคุยครับเลเช่อาจจะปฏิเสธข้อเสนอสามสิบล้านยูโรไปแต่ว่าสามารถจะอัพข้อเสนอได้นะครับ โดยที่สเตชี่ดาเมียนี่ก็ให้สัมภาษณ์ มีนัยยะเหมือนกันบอกว่าสำหรับเรื่องยูไนเต็ดเรากำลังพยายามเก็บนักเตะคนนี้ไว้นะก็คือดอกูนะครับนั่นคือแผนงานของเราจากนั้นเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องใช้เหตุผลครับในการพูดคุยหรือตัดสินใจ แต่เราต้องการนักเตะที่ดีที่สุดของเราอยู่ในทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับตอนนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นครับทั้งย้ายในช่วง มกรานี้เลยถ้ายูไนเต็ดอัพข้อเสนอไปถึงสี่สิบล้านยูโรได้อาจจะเป็นสามสิบบวกสิบหรือสามสิบห้าบวกห้าเป็นตัวเลขที่สวยนะครับแต่ถ้าปิดดีลไม่ได้ก็ต้องรอถึงช่วงซัมเมอร์แล้วไปลุ้นแข่งกับนาโปลีอีกทีแต่มุมผมผมว่ามีโอกาสปิดได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงนี้เพราะว่าราคามันห่างไม่มากแล้วกับตัวเลขที่เลเช่ต้องการครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ